นี่คือกวักมรกตนะคะ กวักมรกตเป็นไม้เสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลข วันนี้ครูจะให้คาถารดน้ำไม้มงคลว่านมงคล กวักมรกตบอกก่อนนะคะว่าทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มีสืบต่อกันมานะคะ พระคาถาต่างๆ คาถาศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มีอยู่ในตำรับตำรานะคะ ครูไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะคะ ทุกคาถาทุกอักขระนะคะ มี ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวพระคาถาทั้งหมด ถ้าเป็นคาถารดน้ำว่านมงคลก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 5 พระคาถาด้วยกัน วันนี้จะให้พระคาถาแรกใน การรดน้ำกวักมรกตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก่อนอื่นเลยเตรียมน้ำนะคะ ให้พวกเราเตรียมน้ำเอาไว้1แก้วนะคะ ให้ตั้งนะโม3จบ ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พอหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราท่องพระคาถา ดังต่อไปนี้นะคะ มหาลาโภโหตุภวันตุเม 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 มหาลาโภโหตุภวันตุเมครูท่อง5จบนะคะ ส่วนใครสะดวกที่จะท่อง3จบ5จบ7จบ9จบก็ได้นะคะ ก็จะเสริมสิริมงคล แล้วก็จะเสริมความโชคดีนะคะ เสร็จแล้วก็ให้พวกเราลดไปที่ต้นกวักมรกตนะคะ จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะสีกวักมรกตดำกวักมรกตเขียว หรือกวักมรกตด่างก็สามารถทำได้นะคะ อย่างต้นเล็กต้นเล็กอย่างนี้เราก็ตั้งเอาไว้บริเวณโต๊ะทำงานนะคะ เราก็สามารถรดได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็รดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครจะท่องขณะ แล้วก็รดไปด้วย หรือจะท่องจบแล้วก็รดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ พอท่องเสร็จพอรดเสร็จนะคะ เราก็ขอความโชคดีจากต้นกวักมรกตนะคะ วันนี้ก็ขอให้พบแต่ความโชคดีนะคะ หรืองวดนี้นะคะ ก็ขอให้พบแต่ความโชคดีจะเสี่ยงแบบไหนเสี่ยงแบบใดก็ขอให้มีความสำเร็จและได้รับโชคใหญ่โชคดีก็อธิษฐานขอนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่สืบต่อกันมานะคะ แต่ในความเชื่อก็มีความโชคดีอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็มีผู้ที่โชคดีเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะสำหรับคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ ก็ลองดูอันนี้เป็นต้นเล็กๆ เดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่ๆนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องมหาลาโภโหตุภวันตุเมมหาลาโภโหตุภวันตุเมมหาลาโภโหตุภวันตุเมโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาพบแต่ความโชคดีจะเสี่ยงแบบไหนเสี่ยงตัวใดเลขใดก็ขอให้มีความสำเร็จนะคะร่ำรวยเฮงๆรวยๆก็อธิษฐานขอได้นะคะตามนี้ ก็ตามนี้นะคะไม้มงคลก็เป็นความสุขทางใจได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือขยันทำงานยึดมั่นความดีมีอาชีพที่สุจริตก็จะนำพาชีวิตนะคะไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้นะคะสำหรับวันนี้เป็นคาถาแรกนะคะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกคาถาหนึ่งก็จะมาให้สำหรับผู้ที่ต้องการทักเข้ามาเยอะนะคะต้องการก็คือวันพรุ่งนี้จะเจอกันอีกหนึ่งคาถาใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะคะพรุ่งนี้เจอกันอีก คาถาถัดๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกับการได้ดูแลไม้มงคลเลี้ยงไม้มงคลนะคะเป็นความสุขทางใจไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ